สีเอาไปเลย
ขอตัวแทนสีละ2คนนะครับไปที่เสาธงนะครับ
เข้าสู่สนามเพื่อรอท่านประธานในพิธี คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ค่ะขอไมค์ทุกตัวด้วยนะคะ อันโน้น ก็คงจะ มาถึงขอคณะการต้อนรับ
และขอแจ้งผู้ควบคุมนักกีฬาแต่ละสีนะคะ ตอนนี้เรากำลังรับรายงานตัวนักกีฬาประเภทลู่และประเภทราง รายการที่ 1 รายการที่ 2 และรายการที่ 3 นะคะ นักกีฬาประเภทลู่ราย
รัชดาภิเษก กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีการศึกษา 2553 ในวันนี้ สีเขียวและสีฟ้า ในการจัดการ 1 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้มีความสนใจทางด้านการกีฬา และมีโอกาสเล่นกีฬามากขึ้น 2. เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาบุคคล ให้มีทักษะในการทำงานร่วมกันเป็นทีม มีความรัก มีความสามัคคีในหมู่คณะ พร้อมทั้งมีความแข่งขันทั้งประเภทกีฬาและกรีฑา โดยเริ่มการแข่งขันกีฬา
กีฬา ร่วมการแข่งขันนักเรียน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดี ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน รัชดาภิเษก กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ประจำปี 2553 ในวันนี้
นายอานัทนาเจริญเกิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2537 อายุ
กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น และ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะเล่นกีฬาเพื่อความสามัคคี
ผู้ถือป้ายกีฬา เบญจวรรณสุรศักดิ์ณัฐวดีวงศ์วานเจริญ และสุนันทาพรหมงกิจนะคะ กีฬาปีนี้ก็จะขึ้นต้นด้วย ขลุงรัชดาภิเษกกีฬาเฉลิมพระเกียรตินะคะ นายธีรศักดิ์ธรรมลิขิตนะคะผู้เป็นดรัมเมเยอร์นะคะและก็สุทธิยาอุดมญาติ เกตมณีผลอนันต์และทิติพรอายุเจริญค่ะ ส่วนตอนที่2นะคะจะประกอบไปด้วย นายปิยบุตร ปานบุญ นางสาวเพ็ญนภาโยธานันท์ นางสาวธิดารัตน์บุญดารา บุญลาภนะคะและนางสาว กุญจิรากระจ่างศรีค่ะ ทีนี้ดุริยางค์ระดับ ประกอบไปด้วยดุริยางค์ที่ ทำด้วยความเข้มแข็งมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตีเครื่องเป่า ป้ายสีแดงนะคะ นางสาวสุนามาศมิตรโตและสมัยพร ยง ถือธงสีนะคะนางศาสนาสมสมัยดรัมเมเยอร์นะคะนางสาวพัชราชวนฉิน นางสาวกนกวรรณรักวงนางสาวเพ็ญนภามังกรค่ะ ผู้ถือพานพุ่มนะคะนางสาวสุภาพรพ่วงพี นางสาวอรุณวรรณแซ่อึ๋งนะคะ ผู้ถือรูป นางสาวสุพัชยาเข็มทองนางสาวทิพย์สุคนสว่างจันทร์ นาย พงพันธ์อัมพรนายธนากรประชุม ผู้ถือป้ายขบวนนะคะมีอุดมรักษ์ เสสมานนะคะ นางสาวสิรินดาบุญศรี ป้ายเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนางสาวกฤษณาประชุมชน ก็ประกอบไปด้วยขบวนสีงามนะคะล้นเกล้าถวายพ่อนะคะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ เกษตรกรรมนำชีวิตผู้เศรษฐกิจชีวิตไทยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีแดงด้วยค่ะ จะมีขบวนเทิดพระเกียรติในหลวงของเราด้วยนะคะ ประพัฒน์อัมพันธ์นะคะสีเหลือง ผู้ถือป้ายสีนะคะนางสาวกนิกาบุญชุ่ม ถือธงนะคะนายพิสิทธิ์สมพื้นดรัมเมเยอร์นะคะนายสิทธิศักดิ์เขมสุข นางสาวสุพรรณษาแตงอินนางสาวเสาวณีสายมา ผู้ถือพานพุ่มนะคะคู่ที่หนึ่งพานุมาตรโภคพดุงชัชวาลศรีหะ คู่ที่สองนะคะนางสาวทิวาพรมุจรินนางสาว ค่ะ แล้วก็มี เฉลียง ถวายพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของในหลวง แล้วก็มีขบวนต่างๆนะคะที่เป็นหนังสือเป็นออมสินนะคะ เป็นขบวนสีเหลืองที่สวยงามมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ป้ายพฤกษาขจีนะคะ มีนางสาวกมลชนกมาสมจิตนายปัสนานนท์ปรีชา ชาญนะคะดรัมเมเยอร์นายพันธมิตรมิ่งไทยสงฆ์นะคะ พันธมิตรหัวแตกนะคะ และก็ขบวนสวยงามที่อยู่ในขบวนนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยอ่านไม่ออก ช่วยอ่านกันหน่อยนะคะ ยายยิง หากจะกล่าวว่าขอโทษนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่า ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองหากมีใครตำหนินะคะ
เป็นขบวนเทิดไท้องค์ราชันประกอบด้วยพานพุ่มเทิดพระเกียรติ ขบวนธงชาติและธงสีเหลืองนะคะภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นนักประดิษฐ์และพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีนะคะ สำหรับขบวนพาเหรดสีฟ้านี้นอกจากจะมีขบวนที่สวยงามแล้วนะคะก็ยังได้รับเกียรติจากผู้ปกครองของนักเรียน คือคุณบรรจงแก้วขุนนะคะ หรือคุณกิ่งนะคะ